อ้าวสวัสดีค่ะ
ลูกกีซ่า
ตุ๊กกี้สาวยโสไอร์แลนด์จ้า
จ้า
อย่าเพิ่งตกใจเด้อพี่น้องว่ามื้อนี้เฮ็ดอีหยังกัน <laughs> สิมาเฮ็ดกระทง กระทงพี่น้อง ใส่ขนมปัง ปีนี้ลอยกระทงในวัน Halloween พี่น้อง
Halloween
ก็เลยพาเด็กน้อยแต่งอันหน้าผีกัน แล้วก็สิไปลอยกระทง Not throw please.
Me.
Now we make this one first ลูก
It's nice to smell. Smell.
Yeah.
It's a bit bigger.
Now we make this one first.
Yeah.
อันนี้ของตุ๊กกี้ อันนี้สองคนสองอันนี้ของ วิกกี้กับเล็กซี่ Now
That one's Margaret.
ตัดใส่มันออกพี่น้อง
Why take off? Why you take off the cutting?
บ่มีอัน
Why you cutting?
ต้นกล้วย แม่มี will show everyone make กระทงเนาะ ต้นกล้วยบ่มีต้นกล้วยก็ต้องใส่ขนมปัง เอ๊ะสงสัยซื้อมาผิดมื้อนี้ตะกี้ซื้อมาจะเป็นแข็งๆเลยพี่น้อง
I eat the bread. Say eat the grandma.
สงสัยซื้อมาผิดแบบแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นอ่อนๆ นี่เอาใส่มันออกเลยพี่น้องเนี่ย You can eat this one เนี่ยพอแล้วลูก So we can put the flower in here. ใส่ซิมก่อน
I eat.
แซ่บอยู่เลยพอดีซื้อดอกไม้มาเนี่ย แล้วก็มีดอกไม้อยู่ข้างบ้านพี่น้องเห็นมันสีงามเลยเอาตัวนี้นำมีคนหน่อย
Banana.
ตัดดอกไม้เสียบเสียบเสียบใส่ซื่อๆน้องพี่น้องตัดดอกไม้เสียบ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 ใส่อย่างเดียวบ่ได้อีหยังหลาย No, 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 mommy not eat.
Nom, nom, nom.
DIY พี่น้อง
The flower not open, Mom.
อืมโอเค
The flower not open.
ว่าน พาคนไปซื้อแนวมาแต่งหน้าใส่ชุด Halloween เนาะคนแนมเต็มเลย <laughs> เพิ่นใส่เด็กน้อยแนมเบิ่ง
Don't
มาปีนี้ล็อกดาวน์เด็กน้อยบ่ได้อันไปคันอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังวะไปเอาขนมบ้านนั้นบ้านนี้บ่ได้เนาะมา มันจะบาดมือลูกไม่เอา
<laughs>
No, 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 don't push like that.
Yeah. I have the purple.
ถ้ามันเห็ดกระทง
I want the purple one.
สุปีอัน ถ้าคนลอยกระทงแต่คนอยู่ในท้องหมด กระทงนี่ ปีกายนี่ก็ลอยกระทง
Not the tone.
ท้องใหญ่ๆไปลอยกระทงเนาะ ลอยได้บ่กี่มื้อก็ไปคลอดวิกกี้ ไปวาง หน่อยอ่ะ ลูกมามีดูโอเค Put the flower in here. Make beautiful. เสียบเสียบใส่เลยพี่น้องเอ้ย
I do.
Now.
I do you.
Yeah.
Hmm? I can't
เสียบใส่เลย เบิ่งเดี๋ยวมันไม่เจาะรูให้เนาะ
do. Not that.
อ่า
No, Mom, I have just that. That was not.
เสียบเสียบไปเลยพี่น้อง
Hey!
เดี๋ยวมันมีเจาะให้เบิ้งเบิ้งใส่ล่ะ
Don't jump myself.
เบิ้งเบิ้งเนี่ย โอเค เนี่ย เสียบเสียบใส่เลยพี่น้องกล้ามคือเก่า กระทง เออ Make that one first and we can put the flower inside. Look. เนี่ย
Here you go.
แล้วมันไม่ตัดให้ อ่ะ see เนี่ย เอาวางไว้ลูก โอ้ยเฮีย
What? Mom! No!
อ้าว sit down ลูก งามคือเก่าพี่น้องเอ้ยว่าจะมีดอกใหม่ DIY
I get the purple one.
เนี่ย แซมแซมแซม พาเพิ่นลอยแต่น้อยๆเนาะ แต่เพิ่นบ่ฮู้เรื่องปีนี้เพิ่นฮู้เรื่อง คนหน่อยก็อยากรู้เฮ็ดหยัง
ตุ๊กกี้สา
มาเดี๋ยวมามีตักให้มา
I get the white.
อันนี้ นี่เอานี้ตัดเสียบลงด้วยลูก
Okay.
Put in there เซมแม่มีดู ลอยกระทงในวัน Halloween พี่น้อง
Ricky.
มันตื่นเต้น
ลอยกระทง
มาปลุกแม่แต่เช้ามันอยากแต่งหน้าผี อยากแต่งหน้าผีมาปลุกแม่แต่เช้า
Yeah.
ย่า
Ta-da!
เอาบิสเกตไหมลูกใช่ละ นอนนอนนะน้อง
Mama, I need the car.
เอานี้เสียบด้วยลูก
Okay. Okay, okay. Ah, no
อ่ะเสียบลงเสียบลงตรงนี้ลูก อยู่ด้านนี้จะพูดแตกลูกเสียบลงไปเลย
No.
See?
Connie.
Cord is the heart.
Ta-da!
หวังว่าอากาศสิดีเด้อสิได้ลอยกระทงนำ
Now this one.
พี่กายฝนตกฮะ
This one now.
ไว้วันโอเค เนี่ย น่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยใส่เทียนลงไป ใส่ตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ย
Yeah.
กระทง น่ะโชว์ไอ้พี่บานหรอ งามอยู่เด้เสร็จแล้วอันหนึ่งน่าอันนาตะวันวันเอาไว้ลูก
Ta-da! I got another one.
เนี่ย
Ah! Need knife.
ตัดไส้มันออกก่อน
No, it's not ready.
ถูก
What?
ใส่หมดพี่น้องที่แกใดบุญหาพอ
Ta-da!
Yeah.
Daddy, Mom!
Yeah.
Now it's next one.
Lexi and Vicky. Yeah.
Yeah.
เนี่ยเอาสีขาวเลยไว้วัน
Yeah. Yeah. Thank you, Mom. No.
Yeah. เดี๋ยวเอาเฮีย
Yeah. That is too much.
นี่ beautiful.
Ah!
It's okay.
No. Oh.
เนี่ย put all together with this one เนี่ย
Mm. Ah!
Yeah.
Ah! Ah!
Now put the candle ไหนละ
Ta-da!
candle อยู่ไหนลูก
Ba.
เนี่ย
Stop!
Now show everyone. <laughs>
More now. Thank you, Mom.
Easy. I can do myself.
<laughs>
Oh, wow.
Get tissue ไป
No, I don't. Ta-da! Vicky Van! Vicky look!
แล้วแล้วพี่น้องกระทงชลง4-5 โมงพาเพิ่นไปลอยพี่น้องนี่4-5 โมงมันมืดแล้ว แต่ง Halloween ลอยกระทงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตุ๊กกี้สาวยโสไอร์แลนด์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่ลูกอ่อนนะลอยกระทงในวัน Halloween